คำเตือน อาวุธปืนเป็นสิ่งผิดกฎหมายหากไม่มีทะเบียน และใบอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ ผู้ที่มีไว้ครอบครองต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ และควรศึกษาเรียนรู้ก่อนใช้งาน ไม่ควรพกพาไปในที่สาธารณะ ควรเก็บไว้ในที่มิดชิด เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิก Smile Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา นำเสนอในส่วนของปืนที่เป็นกระแสแล้วก็ เป็นปืนที่มีความแม่นยำนะก็ของแต่งเพียบนะครับ วันนี้มาพบกับ Zevtech นะครับ OZ9 หรือ OC9 นะครับที่เราเรียกกันนะครับ ซึ่งบริษัท Zevtech นะครับก็ได้ผลิตอุปกรณ์ของแต่งมากมายนะครับให้กับ Glock นะครับที่ผ่านมานะครับ จนกระทั่ง ได้มา ผลิตปืนเป็นของตัวเองนะครับ บริษัท Zevtech นะครับเริ่ม ในปี 2005 เป็นช่วงที่วงการปืนกำลังเห่อตามกระแสของปืน Glock นะครับ หลังจากที่สิทธิบัตรคุ้มครองหลายจุดได้หมดอายุลงนะครับ Zevtech ก็ได้รับแต่งปืน ของลูกค้าด้วยชิ้นส่วนที่มีคุณภาพสูงนะครับ ต่อมาเพิ่มปืนแต่งพร้อมขายติดยี่ห้อเซฟ โดยยังใช้โครงปืนของ Glock แต่งผิวลายผ้า ขัดแต่งหรือเปลี่ยนลำเลื่อน แล้วก็เปลี่ยนลำกล้องเพิ่มสมรรถนะ จนมาถึงปี 2019 นะครับ Zevtech ก็ได้เปิดตัวปืนรุ่นล่าสุดที่ Zevtech ทำเองทั้งกระบอกนะครับ ตั้งชื่อว่า OZ9 ก็ย่อมาจาก Original Safe แล้วก็ประเดิม รุ่นแรกด้วยเลข 9 ก็มาจากกระสุนขนาด 9 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ จากประสบการณ์การแต่งปืนก๊อกที่ตามใจลูกค้าอย่างมากนะครับ มานับ 10 ปี แล้วก็มาเป็นพันๆกระบอก Zevtech จึงรู้ว่าจุดไหนที่ลูกค้าได้เรียกร้องให้เปลี่ยนมากที่สุด แล้วก็ จุดไหนที่เห็นว่าลูกค้า ดีอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าปลื้มอยู่แล้วนะครับทำให้ปืน OZ9 ก็ยังคงยึดหลักการทั่วไปของปืนกล็อก ก็คือขัดกลอนแบบลำกล้องกระดกนะครับ จุดชนวนด้วยเข็มพุ่ง เข็มง้างเพียงครึ่งทางนะครับ แล้วก็ตัวปลดล็อกเพื่อถอดลำเลื่อนอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับก๊อกเลยนะครับ ใช้ซองกระสุนร่วมกับกล็อก 17 ได้ ส่วนที่เปลี่ยนไปก็เริ่มจากด้าม แล้วก็โครงปืนพอลิเมอร์ที่แต่งผิวกันลื่นทุกจุด ที่สำคัญคือหน้าด้าม หลังด้าม แล้วก็ด้านข้างนะครับ บริเวณรับปลายนิ้ว ทั้งซ้ายและขวา สองข้างรางปืนที่โคนโก่งไกสำหรับมือที่ประคองยิง แล้วก็ปาดโก่งไกให้จับได้สูง ทั้งตำแหน่งนิ้วกลางมือข้างถนัด แล้วก็มือที่กำเสริมด้วยนะครับ เว้นผิวเรียบไว้บริเวณง่ามมือ ปุ่มปลดแมกกาซีนจับได้ทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ สันด้ามติดปากรับซองกระสุนที่ต่างจากก๊อกโดยสิ้นเชิงก็คือส่วนหน้าที่เป็นรางรับอุปกรณ์มาตรฐานนั้น เป็นส่วนของโครงเหล็กกล้าที่ สอดช่องไว้ใต้โพลิเมอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับ โครงเหล็กซ่อนในชิ้นนี้ Zevtech ออกแบบเป็นกล่องหุ้มชุดควบคุมการทำงานไว้ทั้งหมด ใช้วัสดุเหล็กกล้าชั้นดีรหัส 4140 นะครับ ด้านบนเป็นรางจับลำเลื่อนเพิ่มพื้นที่ได้มากกว่า 50% แล้วก็ผิวทำหลุมตามแนวด้านละ 4 หลุมนะครับทำหน้าที่เก็บน้ำมันหล่อลื่น แล้วก็กากดินปืน ช่วยให้ปืนทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่ติดขัด แล้วก็ชุดควบคุมนี้ก็ยังสามารถยกออกจากโครงโพลิเมอร์เป็นชิ้นเดียวมีเลขประจำปืนกำกับ เป็นหลักการ modular ในอนาคตที่สามารถเปลี่ยนด้ามได้โดย ตามความต้องการของผู้ยิงเองนะครับ ตัวลำเลื่อนก็เป็นเหล็กสแตนเลสเคลือบผิว DLC สีดำ แกะลายกันลื่นเจาะช่อง 2 ข้างใต้ศูนย์หน้า แล้วก็ที่สันปืนเพื่อลดน้ำหนัก ผิวลำกล้องเคลือบไทเทเนียมสีทองอมส้ม ทำหลุมแบบ ผิวลูกกอล์ฟนะครับ ช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น ลำกล้องเป็นเกรดการแข่งขัน ของ Zevtech ศูนย์หน้ามีเส้นรวมแสงอยู่ ศูนย์หลังก็เป็นศูนย์แบบต่อสู้ และกัดสันหลังลำเลื่อนหน้าศูนย์หลังพร้อมติดตั้งแผ่น รับศูนย์แบบโฮโลกราฟกัดสันมาให้นะครับ เพื่อในการติดตั้ง dot ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เมื่อเทียบกับก๊อก 17 ตัวมาตรฐานนะครับ ด้ามและลำกล้องยาวเท่ากัน แต่ OZ9 นะครับจะมีน้ำหนักมากกว่า 130 กรัม ซึ่งมาจากโครงเหล็กที่เป็นชุดหุ้มลั่นไก แล้วก็แกนสปริงเหล็กชิ้นเดียว น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอยู่ใต้แนวลำกล้องด้านหน้า ช่วยให้สมดุลได้ดีขึ้น ลดแรง recoil ในการยิงซ้ำได้ดีขึ้นด้วยนะครับ และการออกแบบให้ชุดสลักชุดทำงานซ่อนในโครงโพลิเมอร์นั้นทำให้ไม่จำเป็นต้องทำร่อง กันเคลื่อน อายุการใช้งานก็จะยาวนานกว่าสลักแบบเดิมด้วยนะครับ ปืนพกต้นตำรับของ Zevtech นะครับ หรือ Zef Technology นะครับ พร้อมทำทุกสิ่งสร้างขึ้นมาโดยพื้นฐานของ Zef OZ9 ได้รับการออกแบบและก็สร้างขึ้นด้วยความสมดุลเป็นสิ่งแรกที่สังเกตได้เมื่อเห็นปืนพกพวกนี้นะครับ เข้ากับสิ่งที่นักกีฬาทุกคนมองหาเลยนะครับ ควบคุมได้มากขึ้น รู้สึกแรง recoil น้อยลง ปากกระบอกก็กระดกน้อยลงและก็เร็วขึ้นด้วย การยิงติดตามที่แม่นยำหัวใจของ OZ9 ก็ส่วนที่เชื่อมโครงและสไลด์โครงเหล็กแข็งนี้ทำงานตามความยาวของปืนพกนะครับ ทั้งหมดทำให้สามารถล็อกได้อย่างสมบูรณ์ จากการออกแบบตัวไกลปืนจะถูกติดตั้งไว้ในโครงย่อยเหล็กทำให้สามารถอัปเกรดได้ในอนาคตไม่ทำลายปืนพกด้ามจับที่มีการปรับปรุงมุมที่ชันกว่า แล้วก็ Zevtech นะครับมีส่วนประกอบที่รองรับแมกกาซีนของ Glock ด้วย รวมถึงการ grip ในอนาคตก็ Zevtech นะครับก็เป็นปืนอีกยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ออกมารุ่น OZ9 มีหลายสีนะครับ มีสีดำแล้วก็สีออกน้ำตาลนั่นก็คือสีทรายนะครับ แล้วก็ลำกล้องของ Zef เนี่ยก็มีทั้งสีดำแล้วก็สีทองด้วยนะครับ มีหลายตัวแล้วก็อุปกรณ์สามารถตกแต่งได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มาในกล่องที่โอ้โหถือว่าสุดยอดครับ มาในกล่องสีแดงแมกกาซีน 2 อัน ถือว่าให้มาเยอะ แต่ราคานี่ก็สูงตามเทคโนโลยีและความต้องการก็สูงด้วย ราคาก็ไม่ได้ย่อมเยานะครับ เนื่องจากวัสดุที่ได้มามันค่อนข้างที่จะอยู่ในเกรดดีเลยทีเดียวนะครับ ก็มาดูข้อมูลทางเทคนิคของ Zevtech นะครับ Zevtech มีความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 7.3 นิ้วนะครับ ขนาดกระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร ความยาวลำกล้องประมาณ 4 นิ้วนะครับ บรรจุได้ 15 นัด 16 นัด 17 นัดนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แม็กนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 0.7 กิโลกรัมนะครับ ศูนย์หน้าใช้แบบ fiber optic ศูนย์หลังเป็น combat นะครับ สามารถติดตั้ง dot ได้บนสไลด์เลยนะครับ สามารถถอดแผ่น แปะสไลด์ออกได้นะครับ ระบบความปลอดภัยแบบ Safe Action นะครับ ระบบไกแบบ Sticker File นะครับ ทรงปืนเป็น Compact นะครับ โครงปืนเป็น Safe Polymer นะครับ ด้ามก็เป็น Safe Grip นะครับ ก็ จบลงไปนะครับสำหรับการ รีวิวข้อมูลนะครับของ Zevtech OZ9 นะครับ ก็เป็นปืนที่หลายๆคน อยากเล่นอยากลองนะครับ เป็นปืนที่ดีมากนะครับ ขนาดปืนก๊อกเราเองเนี่ยเรายังหาซื้ออะไหล่ที่ เป็นของเซฟมาใส่กันนะครับ อย่างเช่นชุดตัวลั่นไกนะครับทำให้ไกเบาลง Zevtech ก็มีของแต่งอีกมากมายนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามแล้วก็หาซื้อกันมาตกแต่งปืนที่ท่านชื่นชอบ ยังไงแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ Smile Channel ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนสมาชิกกันเข้าไปนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้นะครับ ทาง ช่องทางนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปกดไลค์เพจนะครับ Smile Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆนะครับ แจกเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ก็ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ